อย่าสร้างบ้านเพื่อคนไทยเลยครับ ผมจะคำนวณให้เห็นนะครับว่า ถ้าเราจะช่วยชาวบ้านเนี่ยนะครับ เราลดดอกเบี้ยดีกว่าครับ จุดเด่นของบ้านเพื่อคนไทยที่รัฐบาลเสนอเนี่ยนะครับ ก็คือว่าให้ชาวบ้านผ่อนแค่ 2.5% ดอกเบี้ยนะครับ ในขณะที่ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยครับ ต้องกู้แบงก์ผ่อนที่ 7% ครับ สมมติราคาบ้านเฉลี่ยของบ้านเพื่อคนไทย 1 ล้าน 5 นะครับ ผ่อน 30 ปีเท่ากัน จะพบว่าถ้าเป็นกรณีทั่วไปเนี่ย ชาวบ้านต้องผ่อนถึง 9,980 บาท ในขณะที่บ้านเพื่อคนไทยผ่อนแค่ 5,927 ยิ่งถ้าเป็นบ้านราคา 1 ล้านเนี่ยครับ ผ่อนแค่เกือบๆ 4,000 ตามที่รัฐบาลบอกเลยครับ ถ้ารวมทั้งหมด 30 ปีนะครับ ชาวบ้านทั่วไปต้องผ่อนถึง 3 ล้าน 5 ในขณะที่เรากู้แค่ล้าน 5 นะครับ แต่ในกรณีบ้านเพื่อคนไทยผ่อนแค่ 2,130,000 บาทเท่านั้นเองครับ ดังนั้นถ้าเราสามารถนะครับ ลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาเหลือแค่ 2.5% ตามที่รัฐบาลต้องการเนี่ยนะครับ จะทำให้ชาวบ้านสามารถประหยัดเงินไปได้ 1,458,000 บาทนะครับ ถ้ารัฐบาลสนับสนุน 100,000 หลัง เท่ากับที่เราจะสร้างบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยครับ ชาวบ้านเนี่ยจะสามารถประหยัดเงินได้ 145,898 ล้านบาทนะครับ 140,000 กว่าล้าน ประชาชนจะได้นำเงินไปปลดหนี้ ไปลงทุนทางอื่น เศรษฐกิจก็จะฟื้นฟูเป็นอย่างมาก โดยที่เราไม่ต้องสร้างบ้านเพื่อคนไทยแม้แต่หลังเดียวเลยครับ เพียงแค่เอาบ้านมือสองหรือบ้านมือหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ประมาณ 300,000 หลังเนี่ยมาขายเนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นถึงขนาดนี้ เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นกว่านี้ โดยไม่ต้องไประเบิดอิฐหินปูนทรายมาสร้างบ้านใหม่เลยครับ ไม่ไปเอื้อประโยชน์ต่อผู้รับเหมารายใดเลยครับ รัฐบาลอย่าสร้างบ้านเพื่อคนไทยเลยนะครับ